โรงเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ย สร้างมาเป็นร้อยปีเนี่ย ปัจจุบันก็หาตำรวจดีๆยากเนี่ยกูก็คิดว่าควรจะเปลี่ยนโรงเรียนนายร้อยตำรวจซะ มึงว่าจริงไหมไอ้กติกาใดๆก็ตามแต่ที่มันล้าหลังเราต้องเขย่งเขย่ากฎหมายให้มันปรับเปลี่ยนแปลงไปซะ เราไม่ได้เป็นกฎหมายเปลี่ยนแปลงไอ้เรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญอย่าไปยุ่งแต่กฎหมายอาญาอะไรที่มันดูเนี่ยนะคะ ดูแบบไม่ไม่ ไม่ทันสมัยเราต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงรวมทั้งตำรวจคนไหนที่ไม่ทันสมัยมึงก็เปลี่ยนซะ สารวัตรจ่าดาบคนไหนที่ไม่ทันสมัยมึงก็เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนซะเข้าใจยังอ่ะ โรงเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ย สร้างมาเป็นร้อยปีเนี่ย ปัจจุบันก็หาตำรวจดีๆยากเนี่ยกูก็คิดว่าควรจะเปลี่ยนโรงเรียนนายร้อยตำรวจซะ อ้าว <laughs> มาถึงโรงเรียนนายร้อยยังไงครับได้ยังไงครับเจ้านาย อ้าวมึงว่าจริงไหมล่ะ มึงว่าจริงไหม มึงว่าจริงไหมล่ะ อ่า ก็เปลี่ยนดิก็มึง ผลิตคนผลิตตำรวจมาไม่ไม่ผลิตตำรวจมากี่ร้อยกี่พันปีแต่ปรากฏว่า ตำรวจกลับมาก็แม่งทะเลาะกันผบตรก็ทะเลาะกันอ่าตำรวจกับตำรวจแม่งก็ทะเลาะกันทะเลาะกันจนกระทั่งกูรู้เส้นเห็นไส้หมดเลยอ่ะเอาแล้วผับอีผับจี้หลินผับหาอะไรต่างๆนะยังฉลองงบประมาณที่สามารถดูดสแกมเมอร์เป็นสแกมเมอร์ดูดเงินประชาชนไปได้ประมาณยอดร้อยล้านแม่งฉลองกันเฉยเลยอ่ะ โชคดีที่ตำรวจเนี่ยนอกเครื่องแบบเนี่ยไปสืบสวนสอบสวนได้แต่ตำรวจในเครื่องแบบสอนอปรากฏว่าเอากูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้เมื่อตอนไหนเอาชิบหายอีกเห็นไหมล่ะ คือฉันกำลังจะบอกว่าถ้าเรามิสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเจ้าหน้าที่ ให้สามารถรองรับสถานการณ์ปัจจุบันได้เราจะต้องมีการปรับแปลงหลักสูตรปรับเปลี่ยนหลักสูตรถ้าเราปรับเปลี่ยนหลักสูตรไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนครูถ้าเราเปลี่ยนครูไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนอาจารย์ถ้าเราเปลี่ยนอาจารย์ไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนนักเรียนถ้าเราเปลี่ยนนักเรียนไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนโรงเรียนซะแล้วเราก็เปลี่ยนนะคะวิธีการรับสมัครตำรวจโดยการแต่ละจังหวัดแต่ละรัฐรับสมัคร แบบเดียวกับอเมริกาแปลว่ารับสมัครตำรวจประจำท้องที่นั้นๆเพื่อให้เท่าทันโจร ต่อไปนี้การเป็นตำรวจไม่ต้องจบโรงเรียนนายร้อยไงการเป็นตำรวจให้จบตามหลักสูตรที่ท้องที่นั้นๆต้องการอย่างเช่นจังหวัดพะเยาต้องการตำรวจในรูปแบบที่จะต้องก้าวเท่าทันนะไอ้เรื่องเกี่ยวกับพวกอาชญากรรมที่มาจากประเทศพม่าเราก็ต้องรับสมัครตำรวจให้ตรงปกถ้าเกิดว่าจะต้องมีการนะตำรวจเชียงใหม่จะต้องมีการรับตำรวจที่ นะมีศักยภาพที่จะตามเท่าทันต่างด้าวที่แฝงมาอยู่ในประเทศจังจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ขณะเดียวกันนะ จะต้องคอยดูความมั่นคงของจังหวัดเชียงใหม่ขบวนการยาเสพติดเต็มไปหมดสแกมเมอร์ก็เต็มไปหมดตึกต่อตึกตามตึกรามบ้านช่องจะต้องนั่งตรวจสอบโดยที่ใช้ตำรวจสายตรวจแค่นะคะเอ่อแปดชั่วโมงใช้สายตรวจสองคนขี่มอเตอร์ไซค์และเอ่อล่อนไปล่อนมาแค่นั้นมันยังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องปรับเปลี่ยน ประมาณอย่างเงี้ยเธอเข้าใจปะเขาเรียกว่าปฏิรูปสำนักงานตำรวจ เขาเรียกว่าปฏิรูปใครก็ตามแต่เสนอปฏิรูปสำนักงานตำรวจกูเห็น เวลาไปเป็นรัฐบาลแล้วไม่เคยปฏิรูปได้สักรายหนึ่งอะ ตำรวจจะเรียนหลักสูตรเดียวกันกับที่เคยเรียนโรงเรียนนายร้อยทหารมาเนี่ยกูว่าไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันคนละหลักสูตรกัน มันคนละหลักสูตรกัน โรงเรียนนายร้อยทหารเนี่ยเรียนมาเพื่อปกป้องชาติ แต่ว่าสำนักงานแต่ว่าโรงเรียนตำรวจเนี่ยจะต้องไปเรียนเหล่าเพื่อที่จะจับโจร ทุกวันนี้มึงว่ามึงจับโจรได้ง่ายไหมก็ไม่ถ้ามึงจับโจรได้ง่ายๆไอ้สแกมเมอร์ไม่เต็มประเทศกูเหรอ ผ่านไปตั้งเป็นสิบสิบปีแล้วปีหนึ่งสามแสนล้านเนี่ยสแกมเมอร์ดูดเงินคนแก่คนเฒ่าประเทศไทยไปอ่ะแล้วมึงก็เอาคืนมาไม่ได้อ่ะ ขณะเดียวกันกฎหมายประเทศกูเนี่ยไม่สามารถที่จะไปบังคับใช้กับ ธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ธนาคารอ่าบรรดาพวกเจ้าสัวธนาคารแม่งไม่สามารถที่อยู่จะอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ระเบียบเดียวกันเนี่ย ธนาคารแม่งปล่อยให้อีสแกมเมอร์ดูดออกไปดูดออกไปดูดออกไปแม่งเอาคืนมาภายในสามนาทีเจ็ดนาทีก็ไม่ได้อะ มึงก็แต่ที่กูพูดนี้ไหมเพราะฉะนั้นกฎหมายหาอะไรก็ตามแต่เพิ่งออกมาครอบกระบาลคนดีแต่ไม่สามารถที่ในการที่จะเอาไปจัดการระเบียบอะไรได้เลยอะและปรากฏว่าสแกมเมอร์แม่งปรากฏว่า มันดีใจมากเลยที่กฎหมายประเทศไทยมันก็เลยมากันล้นโลกล้นประเทศเลยย้ายจากปอยเป็ดก็มาอยู่ที่ประเทศกูนี่แหละ เพราะฉะนั้นฉันก็เลยคิดว่าปัจจุบันเนี่ย นะ ฉันคิดว่าตำรวจเนี่ยควรจะมีแบบเดียวกันกับสอบสวนกลาง คือมึงไม่ต้องมีตำรวจโรงพักแล้วกูว่าตำรวจโรงพักปรับตัวเป็นตำรวจสอบสวนกลางให้หมดเลยมึงสามารถที่จะจับกุมได้ เออข้ามเขต เออมึงจับกุมได้ข้ามเขตได้เลย มึงเป็นโรงมึงเป็นตำรวจโรงพักพญาไทมึงจับข้ามเขตไปดุสิตได้มึงเป็นตำรวจโรงพักดุสิตมึงข้ามเขตไปจังหวัดระนองได้เลยกูว่าตำรวจต้องมีศักยภาพประมาณเนี้ยเพราะว่าตอนนี้ทำไม ก็โจรมันออนไลน์อ่ะ อืม ประมาณนั้นน่ะเธอเข้าใจป่ะ ฉันไม่ได้มาบูลลี่ตำรวจนะแต่ฉันว่าฉันอยู่มาจนกระทั่งฉันจะแก่อยู่แล้วเนี่ย ฉันยังไม่เห็นตำรวจปฏิรูปองค์กรตัวเองเลยตำรวจดีๆแม่งก็เครียดเครียดแล้วก็ลาออก ตำรวจชั่วๆแม่งก็ขึ้นไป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 สู่สุดยอดเลยอ่ะ ขึ้นไปอยู่จนกระทั่งยอดของตำรวจแล้วอ่ะแม่งก็ยังชั่วอีก ไอ้ที่กูพูดนี่กูไม่ได้พูดชื่อใครนะ ไม่ต้องสะเทือนใจหรอกว่ากูจะพูดถึงชื่อใครอ่ะกูไม่พูดชื่อใครหรอก เออ กูพูดกูก็กูไม่ได้พูดชื่อใครนะเออ ตำรวจชั่วชั่วแม่งขึ้นสู่สุดยอดเลยอ่ะแม่ง ชักไปชักมาจะชักธงขึ้นสู่ยอดเขาอยู่แล้วเนี่ยแต่อีกคนดีแม่งก็ต้องลาออกคนดีต้องลาออกนั่นจริง แม่งเป็นตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ยเรียนจนจบด็อกเตอร์แล้วอ่ะเป็นพนักงานสอบสวนอ่ะ เรียนจนจบด็อกเตอร์แม่งยังเป็นยศจ่าอยู่แม่งบล็อกจ่าไม่ให้ขึ้นนายร้อยอีควายสำนักงานตำรวจควายบล็อกจ่าไม่ให้ขึ้นนายร้อยแต่ขณะเดียวกันนายร้อยที่จบใหม่อายุยี่สิบเอ็ดแม่งขณะเดียวกันต้องไปอยู่เป็นหัวหน้าของจ่าอายุห้าสิบสาม ขณะเดียวกันจ่าอายุห้าสิบสามเรียนจบด็อกเตอร์ต้องไปอยู่ภายใต้ส้นตีนของตำรวจโง่โง่เซ่อเซ่อที่จบมาอายุยี่สิบเอ็ดควายมึงมีแต่ประเทศกูนี่แหละที่เป็นแบบนั้นน่ะ เข้าใจยัง มึงมีแต่ประเทศกูนี่แหละ ตำรวจมีสามแสนคนมึงบล็อกอยู่นั่นแหละว่ารับสมัครเพิ่มไม่ได้แต่ขณะเดียวกันโจรแม่งเต็มประเทศไปหมด เออ โจรเต็มประเทศไปหมด ตำรวจเนี่ยควรจะสักตอนนี้ตำรวจเนี่ยนะจะต้องรับสมัครเพิ่มอีกประมาณสองแสนนาย ตำรวจควรจะมีสัดส่วนมากพอๆกับทหารนี่แหละ ทหารเนี่ยร้อยยันพันปีเนี่ยรบสักครั้งหนึ่ง แต่ต้องฝึกตลอดทั้งปีแน่นอนแต่ขณะเดียวกันตำรวจเนี่ยแม่งทำงานทั้งปี วันดีคืนดีก็ไปฝึกสักครั้งหนึ่ง แต่ขณะเดียวกันต้องทำงานรูทีน ร้อยวันพันปีไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนวันเกิดปีใหม่อะไรต่างๆไม่ได้ไปก็ต้องมานั่งเฝ้าโรงพัก ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนยิ่งไปกันใหญ่ ทำงานเครียดเครียดกับเจ้านายโยกคดีคดีนั้นคดีนี้เป่าคดีมั่งอะไรมั่งเสร็จแล้วปุ๊บอ่าผู้กำกับแม่งออกมาปุ๊บผู้กำกับย้ายมาใหม่เอาชิบหายผู้กำกับย้ายมาใหม่เอาสติปัญญาความรู้ความสามารถ passion เอาไม่ได้หาอะไรเลยเอาเส้นใหญ่ย้ายมาใหม่เอามาคุมหัวกระบาลกูอีก เอาปวดหัวกระบาลอีกเห็นไหมตำรวจเครียดอีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันคิดว่าตำรวจประเทศไทยจะต้องเกิดจากการรับสมัครให้ไปเป็นตำรวจ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเอาเข้าไปประจำโรงพักโรงพักไหนเนี่ยจะต้องรับสมัครตำรวจในในเขาเรียกว่าประจำท้องถิ่นนั้นเหมือนกับอเมริกา อเมริกาเนี่ยตำรวจเนี่ยรัฐไหนรัฐนั้นเนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับท้องถิ่นน่ะประมาณอย่างนั้นน่ะกูว่าดีกว่านะเออกูก็ไม่รู้ว่าความคิดกูจะดีหรือเปล่านะแต่กูว่าสภาพที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี้มันไม่ทันโจร โอเคนะดิฉันคิดว่าสภาพที่ตำรวจเป็นอยู่ทุกวันนี้มันไม่ทันโจร นะตามนั้น เออตำรวจดีๆมีเยอะแหละแต่เขาไม่ค่อยมีโอกาสเจริญเติบโต ตำรวจชั่วๆก็มีเยอะแหละ ส่วนใหญ่ก็ เจริญเติบโตไปเป็นระดับใหญ่สูงสูงสูงริบลิ่ว <laughs>